ยุติ
หากว่าเบียเขาหลอก บ่อยากเห็นบ่อยากพอ แต่ใจน้องห่วงไทย
มันเป็นก่อนเทียบได้ก่อน แม่มึงแตก
อ่าไม่ได้
ฮะ
อ่าไม่ได้
วางใดก่อนเสด็จแม่
อ่าไม่ได้
เอาเบาดีๆนะเป็นอย่าง
โอ้ยเอาเบียร์มากินเนี่ย
แม่มึงบัดนี้ อ่ะอ่ะอ่ะ
มาใส่ยาใส่ยาในตัว
บอบอบอได้ใส่
กินเข้าไปไปสิซักงักผัวกูเลยใส่เงินผู้เดียว
บ่ได้ใส่ใส่ยาในดอก
ใส่หยัง
ใส่แต่ไว้อากาศ บ่ท่านได้กินอยู่อันนั้นมันทำทาเฮ็ดซื่อๆดอกเออ
บ่หล่อได้บอลมาทันใจ
แม่มึงดอกแต่ว่าเอาบาดเนี่ย ยังไง ยก อึบอึบอึบ เป็นไง
เพื่อนบอกว่ารับเศษแม่สิจะเลื่อนก้าวหน้าก็
ฮะ
รับเศษแม่จะเลื่อนก้าวหน้า
ให้คอยกินนะ
เออ
บ่ขาดศรัทธาดอก
ผู้ใดว่ากินกับหมาสีแม่มัน ไม่หิวน้ำต้มตุ่ม เบิดแก้ว
ฮะ
เบิดแก้ว
โอ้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 
มันยังละเฮียเบียเฮียโอ้ยผัวตายเพราะเสียดายสักเบียร์เฮีย
ก็เลยเปียกดากโอ้ดากเปียก กินเบิดติ
เขายัง เขายังงามกูไม่กูกินเบียร์อยู่นี่
ผู้ใดห้าม
พอสู้เลย
เจ้าย่านยุติ
ว้ายพ่อเลี้ยงผัวกูจะมาสียา ป้ามือนี่กูเอาเดี๋ยวนี้ตัวภาษาผัว
แล้วมันก็แม่นหรอกคือกันล่ะผู้ใดจะไปย่านผัว
ภาษาตุ๊กติ๊กน้อยซ้ำเอวกูนี่ เฮ้ยอย่าหัวตุ๊ก ว้าย ฟ้าโยกไอ้บัด นี่มาย่านยังภาษาผัว เฮ้ย
แม่
ตลก
เบิดแล้ว
พอแล้วก็บ้างไว้
เฮ็ดจังได
เมียจังไหน
ไม่เฮ็ดจังไดล่ะเมาเหล้าแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ต้องห่วงดอกเพื่อนหมอ
มานำ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เทศพระท่านได้แล้ว
มาน้ำกันบ่สิพาไปฉีกกะหรี่แถวรังสิต
นั่งลงก่อนเร็วๆเดี๋ยวแม่สิพาถ่ายรูป
นั่งลงเออนั่งลง
เพ เอาขี้เลยนี่ สู้ก็เล่นมาถึงแม่
ผู้ใดเมาเดี๋ยวนี้
เพการเขาโอไร ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แค่ได้มองเห็นเขา
มันเพียงตัวนี้
คิดว่าเธอ ได้นอนเลย
จังได้กับแมนคักๆเตรียม
ดวงใจเว้ยทำไมเรายังคิดถึงเขาเพียงฟังพ่อของเขาคิดถึงทาง โอ้ย
แม่นหยัง
เพชร
แม่นหยังเจ้าเป็นหยัง
มันเร็วโพด
เอาจะเร็วโพดจังไหนพี่น้องเพิ่นมักแบบเร็วๆเพิ่นอยากเต้ยเพิ่นถาเต้ย
มันเร็วโพดทุกเสียคนเต้นใส่จังไหนเอา
เอาเจ้าเฉียวแบบไหนจ้ะ
เอาซาซา
เอาอาจารย์เอาแบบซ่าๆเอาซ่าๆมันถึงใจเพิ่น อุ้ยนี่สุดยอดเลยวะ เนี่ย ดวงใจ เอ้ยทำไมไหนเลยคิดถึงเขาจัง
คิดถึงเขาจัง
แม่นหยัง
มึงคิดถึงใครคิดถึงเขาจังอ่ะ
คิดฮอดคนอยู่แถวนี้ล่ะ
กูเซี่ยวเรียนสู้บ่
ฮะ
กูเซี่ยวเรียนสู้จี
เอากระป๋อแล้วไม่ได้ว่าเป็นเซียวกันเว่าเซียวว่าเป็นเซียวเก่าฝ่ายมาผูกกระโดดน่ะตัว
เฮ้ยบักตั้ง
แม่นหยัง
เลี้ยวก็เลี้ยวโพดซ่าก็ซ่าโพด
เอาแบบพอดีจะเอาให้พี่น้องได้ได้ฟ้อนม้วนๆจ้ะ
เว้ย
พอดีเนาะ
เว้ย
เออเอาแบบพอดีพอดีอาจารย์
เอาแบบพอดี
เอาเดี๋ยวมันบ่ทันได้ฮอดบอกกันนี้จะบ่ได้ร้องเพลงอยู่ไหม จะบ่ทันได้ร้องจากเพลงอยู่ไหม
โอ้ยตาย
โอ้ยเนาะ
ไม่ยังเลย บ่เอาดอกเงินเก็บไว้แล้วใส่ลูก
เอา วางสั้นตี
เฮ้ยมาให้กำลังใจก็ดีใจแม่งละ
เออดีใจบ่แห้งเดี๋ยวพี่น้องมาให้กำลังใจว่าสันเถาะ
แม่น ผู้ใดบ่มีเงินจับก็ถอดใส่ถอดแหวนไหนเขาเลย
เมียบ่ เมียมามาแล้วเหี่ยวใส่ส่งกันเดี๋ยวนี้
เงี้ยวใส่ส่งจังได โง่ไปทั่วไหล พอใช้แล้วเนี่ย
เอาที่ว่าใจจังไหน
เว้ยพอดีมีผลงานเพลงพิเศษมาฝากตอนไปน้องด้านหน้าเวทีจะให้ให้เฮ็ดหยัง
เพลง โอ้ยพี่น้องนำมาตั้งแต่ลพบุรี
ใส่
นี่เด้นี่พี่น้องนำมาตั้งแต่ลพบุรีเมื่อวานนี่งานน้ำใบกล้องหวยไล่
เอาแม่นี่หลีบอก
แมนยี่หลี
มาแล้วลพบุรีเนี่ย
แมน
มาคือสุดยอดใช่ป่ะ สุดยอดเลย ปีนี้อาจจะสมาเลเคขาพวกเจ้าอาจจะบ่เคยเห็นไหมพัชรีในเวอร์ชันนี้อีกแล้วพี่นาเพราะพี่นาเขาจี เรียบร้อย
เอา พี่นาเจ้าที่เรียบร้อย
แต่ว่าก่อนที่เรียบร้อยมาถ่ายรูปน้ำพี่น้ำน้องก่อนเปิดไฟแจ้ง
เปิดเปิดไฟแจงๆถ่ายรูปกับพี่น้องสักกัน
ๆมาแล้วสู้มาสู้สู้ อย่าบอกยากหลาย
เอาเพิ่นไม่ได้บอกยาก
ยกมือแน่สาธุ
เอาได้สาธุออกปานนั้นเตี๋ย
ชูมือ one two three four five six seven eight nine ten หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้แล้ว ร้อยสี่สิบหกลูก
ได้หรือยังเป๊ะเป่งเป๊ะเป่ง
ได้แล้วเอาเจ้าสิเป็นแบบไหนก่อกาว่า
อันนี้คือของคำสุดคอยได้ปีหน้าพี่น้องจ๋ามาหาพี่น้องฤดูกาลหน้าสิเปลี่ยนรูปแบบไม่การเปิดตัวหัวหน้าพี่น้องเคยเบิ่งหมอลำใส่หมอลำเลืองตัวก่อนน้ำเลืองขอนแก่นคนหลายๆหัวหน้ายางลงมาสาวๆก็มวนมวนสู้พี่สู้น้องฟัง
เอาเจ้าสิบ่เบาคำหยาบ
เว้ยพ่อบอกคำหยาบ
เอาเราเบียร์หน้าเวทีนี่เด้
ขออนุญาตไม่ดื่มนะคะ
เอาเอาแบบนั้นติ
แล้วแล้วมาเร็ว
คอยคิดภาพบ่ออกมันจะเป็นจังได
โอ้ยมาเร็วเฮ็ดให้ข่อยเบิ่งข่อยเสียให้เบิ่ง
ให้คิดให้เบิ้ง
พี่น้องมักแน่นอนข่อยว่าออกมาแล้วมา
แม่มันคือขนหลายแต่บัดนี้ ขนนก
เออ
ขนนกหยังมากุยแต่จู
ไม่ได้กุยขนนก
กุยหยัง
กุยสุดมัน งานหลายหมอลำงานหลายจังสิแหละ
เออ
เปิดโตแม่แบบอลังการ
เอาแบบพลังการนั้นบ่
เอาแบบอลังการ
สมมติว่าเจ้าเป็นนางเอกสาว
ปิดไฟเออ
เอาปิดไฟพร้อมตี
เปิดไฟมาส่องหาแม่
ส่องหาแม่ผู้เดียว เอาแบบนางเอกสาวแม่นบ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสิว่าให้ บริษัทแฟมิลี่ดีไลท์จำกัดสื่อ
บ่เอาบ่เอา สหมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ
เอาแบบสหมงคลฟิล์ม
เออ
เออได้ได้ได้ สหมงคลฟิล์มภูมิใจนำเสนอ กับการมาของหัวหน้าสาวผู้นำทีมงาน คอนเสิร์ตร่วมสมัย ขอรอยยิ้มหวานประสานเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ กับการมาของนางเอกสาว ใหม่พัชรีครับแฟนๆครับ
มา
ฮะ
เปิดไฟเปิดไฟ มาจูงแม่ลงคืองัวนี่นะ
เอา
จูงแม่ลงไปคืองัวนี่แม่
ลงเองกับว่าได้ติ
เอ้บ่ใส่ซุ้ม
ฮะ
ใส่ซุ้ม
เมียมันบัดเนี่ย เอาเอา ตรงไหน เอาคือบนยางดีดี
ใส่ซุ้มยังไง
ฮะ เอาใจ เมียมึงมันยางคือรถจกเนี่ย เสียงไหน เมียมึงบอกคือแต่น้องบาท เอาจะลูกแข้งวะนะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งไหมนั่งไหมค่อยๆลุก
คอย
ค่อยๆลุกอย่าลุกแข้ง
คอยลุกเฮ็ดหยัง
มารยาทเจ้าสิเฟียด
สิบสิบนิ้วไม้พัชรีกราบลงแทบตักพี่น้องบ้านเฮา สุภูสุคนสุกันสุฟ้า
เมียมึงมาบอกคือแต่น้องบาท
ขออนุญาตพี่น้องนานาเวทีน้องบ่ดื่มค่ะคุณพี่
นี่บ่ดื่มพร้อม
น้องบ่ดื่มเด้อค่ะขอโทษหลายๆจ้าน้องเป็นตัวอย่างให้ดีแก่เยาวชน
ดื่มกับบ่ดื่ม เออ
และกับคนของเรา ขอโทษหลายๆด้วยค่ะเด้อ
เอาพี่น้องที่เอายุติแบบเนี่ย เอาบ่พี่น้องเอาบ่ เนี่ยมันได้ยินคักบ่บาทเนี่ย
ปัญญานั่นแหละคอมเมนต์กูว่าจ้า
เอาก็เป็นแบบไหน
ทั้งเดาทั้งเบาคำหยาบพะนะ
เอารักมากจึงด่ามาก
ที่
เออ
เมนบอก
มีคนด่าเท่ากับมีคนรัก
โอ้ยกูไม่เห็นอีไหนมันด่ากูมากูจะคนไม่แต่ซักกูเลย
เอามันด่าแล้วมันก็กดติดตามเขาได้ล่ะ
ที่
เออช่วงนี้มันปึกพวงว่าก็ควายผมตัว
กูเงินซื้อมาเบิ่งหมอลำละด่ามามันด่ามาหา พระแสงอย่าง
เอาเสมอนี่
มาเบิ่งหมอลำกับเบิ่งให้มันมวนตัว
เออเอาพี่น้องว่าเอาแบบนี้เจ้าเสียจังไหนบัดเอา
เอ้ยเบ้าแบบนี้ข่อยก็มีแนวให้พี่น้องได้แล้ว
เอาแบบไหน
ไปเอาเบียร์ก่อน
แม่มึงบัดเนี่ย เมาซะเนาะมือนี่ หลังเวทีอีกต่อ
หลังเวทีอีกหลังหนึ่ง เอา
ได้บ่
ค่ะ คุณพี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ ฮะ หนึ่ง สองขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบ ตรง
ฮะได้บ่
แต่ว่าเดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยวเรามีสูตรอยู่ เดี๋ยว
ฮะ
สูตรสูตรสูตร สูตรห้องสูตรห้องเออเออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับว่าบริษัทอดเสียชม ฮะ ร้อยหนึ่งไปครับ
ว้าย
สองร้อยสิบได้ฉี่กันจะติ
เอา
ขอบคุณครับ
เอา
ขอบคุณครับ
เอาเอาเอา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาให้เราไปหาจะไปได้อยู่ อ๋อเย่ ใบหีหลาเนี่ยอ๋อ
เออ มันไปบ่ได้
อ๋อไม่ยังสิใบไม่ได้เลย
โอ้ไปทัว
หีไม่ได้สิมาพระบาทก็เลยเนี่ย
โอ้ ใส่ส่งซอยไปทำไม
ใส่ส
ไปหอเมื่อไหร่ใส่ส่งนี่เอา เฮ็ดไปทัวไหม
เฮ้ย เอ้าเมื่อนี้ไม่มาสลีมาหาพี่น้องนั่นน่ะเวทีมีผลงานเพลงพิเศษมาฝากตอนนั่นก็คือผลงานเพลงเพื่อชีวิต
โอ้ปาดโทษสิร้องฮอตเพลงเพื่อชีวิต